สวัสดีครับลุงเล็กดินดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนต่อข้อถามของพี่น้อง FC หลายท่านว่า ลุงเล็ก ถ้าหากว่าเราใช้กับดักแมลง ใช้หลอดล่อแมลงแล้วจะไม่เป็นการล่อแมลงจากสวนอื่นมาที่สวนเราหรอกหรือ พี่น้องหลายท่านสอบถามกันมานะครับ ลุงเล็กได้เคยทำการทดลอง ล่อแมลง แล้วใช้วิธีล่อลงบ่อปลา ผลปรากฏว่า มีแมลงบางส่วนที่ตกลงในน้ำและเป็นอาหารของปลา อย่างเช่น พวกแมลงปีกแข็ง พวกแมลงตั๊กแตน พวกแมลงต่างๆ ถ้าลงบ่อปลา แมลงพวกเนี้ยมันไม่ใช่แมลงที่เป็นโทษกับพืช ส่วนผีเสื้อกลางคืน เขาจะไม่ร่วงลงบ่อ เพลี้ยจักจั่นฝอยเขาไม่ร่วงลงบ่อ ก็เป็นการยิ่งล่อยิ่ง นำพาแมลงมาในแปลงเราอย่างที่พี่น้องได้เข้าใจกัน นะครับลุงเล็กก็เลยทำการทดลองโดยใช้กับดักกาวเหนียวนะครับ ซึ่งลุงเล็กจะใช้สลับกันระหว่าง แผ่นกาวเหลืองนะครับ แผ่นกาวเหลือง และ แผ่นกาวดักแมลงวัน สลับกับใช้กาว ทาบน แผ่นวัสดุสีเหลืองนะครับ เพื่อเป็นการล่อให้แมลงมาเกาะ นะครับ ผลปรากฏว่าหลังจากล่อไปสักระยะหนึ่ง ในช่วงแรกของที่ลุงเล็กได้ทำการล่อแมลงนะครับ ก็ปรากฏว่ามีแมลงมาติดเยอะ หลังจากนั้นเริ่มหายไปจะยังมีส่วนของแมลงบางส่วน แต่แมลงที่มาติดส่วนใหญ่จะเป็นแมลงที่ให้โทษนะครับ อย่างเช่นผีเสื้อกลางคืนพวกนี้ ก็จะไปไข่บนดอกทุเรียนช่วง หางแย้ หลังจากนั้นเมื่อ หางแย้โตผลโต ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่แมลงออกจากไข่แล้วเข้าทำลาย เจาะกินผลผลิตนะครับ ดังนั้นลุงเล็กจึงอยากจะชักชวนพี่น้อง FC มาช่วยกันนะครับ ช่วยกัน ใช้หลอด สี ม่วงล่อแมลงแล้วใช้กับดักกาวเหนียวนะครับ เพื่อล่อตัวแก่มาทำลาย ก็ตั้งแต่ลุงเล็ก ได้ทำการล่อแมลงมาตั้งแต่ ประมาณ1 เดือนนะครับ ก่อนดอกบานก็ผลปรากฏว่ามีแมลงมาติดเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งหมดลุงเล็กติดไว้8 จุด ทั้งหมด8 จุดก็น่าจะมีแมลงที่ถูกทำลายด้วยกาวเหนียวไปจำนวนเยอะแยะมากมาย นะครับ ดังนั้น เพื่อเป็นการลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ลดความเสียหายที่แมลงจะเข้ามาเจาะทำลายผลผลิต นะครับ ส่วนของสารเคมีที่จะใช้ก็ใช้ แต่ก็ยังมีแมลงส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นแมลงที่ดื้อยานะครับ ฉีดไม่ตาย ฉีดแล้วเที่ยวหลบเที่ยวหลีกเร้น หลังจากนั้นก็ออกมาทำลายต่อ มีพี่น้องหลายท่านซึ่งเข้ามาดูที่สวนเล็ก แล้วบอกว่าที่สวน ฉีดจนเหนื่อย ฉีดจนคนฉีด ท้อก็ยังมีผลการทำลายของแมลง ลุงเล็กก็เลยแนะนำไปว่า เบื้องต้นเราควรที่จะลดจำนวนแมลงศัตรูพืช โดยใช้หลอดล่อแมลง ทำลาย กลางคืนนะครับ ส่วนใหญ่แมลงที่เป็นโทษกับพืชจะเป็นแมลงกลางคืนนะครับ เดี๋ยวลุงเล็กจะพาดูอีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่แมลงที่เป็นโทษจะเป็นแมลงกลางคืน นะครับ ซึ่งหลายท่านบอกเอ้าลุงเล็กแย่เลย ถ้าเราติดหลอดล่อแมลงแมลงจาก แหล่งอื่นจะเข้ามาที่สวนเราหรือไม่ อาจจะใช่ถ้าเขามองเห็นแสงนะครับ เพียงแต่แมลงเหล่านี้เป็นแมลงที่หลงแสงสี นะครับ เขาจะมาตามแสงสีม่วง ซึ่งเป็นสิ่งเร้าที่เขาจะมุ่งหน้ามาหาแปลงเรานะครับเขาจะมาหาหลอดไฟ ช่วงที่เขามาหาช่วงนั้น เขาจะไม่เจาะทำลายเขาจะมุ่งมาหาแสงอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง กว่าจะเป็นกว่าไฟจะดับก็เป็นช่วงเช้า ซึ่งกลางวันเขาจะไม่ทำลายนะครับ อย่างหนอนผีเสื้อกลางคืนเขาจะไม่ไข่เขาจะไข่เฉพาะกลางคืน นะครับ เมื่อไข่กลางคืน แต่กลางคืนเราใช้หลอดล่อแมลงสิ่งเร้าที่เขามุ่งมาเนี่ยเขาจะไม่ไปเจาะทำลาย นะครับ แต่ถ้าคืนไหน ถ้าเราไม่ได้ใช้กับดักกาวเหนียวล่อจับทำลาย คืนไหน ไฟดับหรือลืมเปิดคืนนั้นก็บรรลัยนะครับแมลงที่มา ซ่อนตัวอยู่ในสวนเราเขาก็จะออกทำลายนะครับ ดังนั้นลุงเล็กก็จะใช้วิธี ติดหลอด ระบบโฟโต้สวิตช์เมื่อมืดเขาจะทำงานเอง แล้วทุกวันนะครับลุงเล็กก็จะทำการเปลี่ยนกับดักกาวเหนียวนี่ลุงเล็กเปลี่ยนทุกวันนะครับนี่ขนาดเปลี่ยนทุกวัน โดยลุงเล็กจะเปลี่ยน ประมาณช่วง2 ทุ่ม ถ้าเป็นช่วงหัวค่ำ ที่ ตะวันเพิ่งตกดินนะครับจะมีแมลงส่วนหนึ่ง ซึ่งเข้ามาติดอย่างเช่นแมลงเม่า นะครับแมลงเม่าไม่ได้มีโทษกับพืช แต่เขาติดแล้วหลังจากเขาติดแล้วเนี่ยเขาจะติดจนเต็ม แมลงศัตรูพืชมาไม่สามารถเกาะที่กาวเหนียวได้นะครับ ก็จะใช้เวลาช่วง2 ทุ่มมาทำการเปลี่ยนกาวนะครับทุกวันลุงเล็กจะเปลี่ยนทุกวันนะครับก็จะมีร่องรอยของแมลงกลางคืนมาติดทุกคืนนะครับ แมลงเหล่านี้ถ้าหากว่าเราปล่อยไป เราไม่ได้จับมาทำลายเนี่ยเขาก็จะ มีศักยภาพในการที่ ทำลายพืชผลทางการเกษตร ไข่บนผลผลิตทุเรียนไข่บน หางแย้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเข้าไป ทำลายเมื่อเข้าสู่ระยะวัยหนอนเขาก็จะทำลายผลผลิตนะครับ ซึ่งลุงเล็กก็พยายามที่จะดูแลในส่วนนั้นนะครับปีนี้หางแย้ ลุงเล็กสวย แล้วก็จะมีหลายรุ่นมีดอกออกมาหลายรุ่นนะครับซึ่งรุ่นหลังเนี่ยเดี๋ยวลุงเล็กจะต้องให้คนงานขึ้นไปเกี่ยวทิ้งนะครับ ทุเรียนสวนเล็กจะค่อนข้างสมบูรณ์เนื่องจากลุงเล็กใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ผสมผสานกับปุ๋ยเคมีในบางช่วงบางตอนลุงเล็กจะ เป็นเกษตรกรที่ใช้สารเคมีเพียงแต่น้อย ลุงเล็กไม่ได้ใช้สารเคมีอย่างมากมาย ลุงเล็กจะใช้วิธีทางกลคือ ล่อใช้ หลอดล่อแมลงเป็นหลอดสีม่วง นะครับ หลอดล่อแมลงมาจับทำลายส่วนหนึ่งแมลงที่มาติดนะครับก็จะมีผีเสื้อกลางคืนนะครับ เพลี้ยไฟตัวแก่เยอะมาก นะครับเพลี้ยไฟตัวแก่เพื่อตัดวงจรชีวิตเราก็ล่อทำลายซะ เพลี้ยจักจั่นฝอยเยอะนะครับเพลี้ยจักจั่นฝอย ที่สำคัญมีมอดนะครับพี่น้องจะเห็นว่ามอด มีมอดมาเนี่ยดำๆเนี่ยมองเห็นเนี่ยมีมอดเข้ามา ก็ติดเยอะเลย แสดงว่าแมลงทุกชนิดที่เป็นโทษกับพืช เขาจะทนไม่ไหวกับสิ่งเร้าซึ่งเป็นหลอด สีม่วง นะครับแล้วมาตอม กับดักกาวเหนียวก็ถูกจับทำลายนะครับลดปริมาณแมลง เพื่อให้ชีวิตของเราปลอดภัยยิ่งขึ้นลดการใช้สารเคมีสารเคมีก็ใช้แต่ใช้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นใช้เฉพาะช่วงเวลาเท่านั้น นะครับอย่างช่วงนี้เป็นช่วงหลังจากดอกบานนะครับ ช่วงนี้จะมีหางแย้อยู่บนต้นเยอะเลยนะครับมีหางแย้อยู่บนต้นเยอะ นะครับลุงเล็กก็จะใช้วิธีทุกวิธี ฉีดสาร ป้องกันเพลี้ยไฟ ฉีดล้างไปเมื่อเช้านะครับ ฉีดสารป้องกันเพลี้ยไฟฉีดสารป้องกันกำจัดโรคพืช ครั้งเดียวลุงเล็กใช้ครั้งเดียวฉีดเฉพาะวันนี้นะครับฉีดหลังจากดอกบานเสร็จลุงเล็กก็จะฉีดเลย นะครับหลังจากนี้ลุงเล็กก็จะใช้วิธี ทางการป้องกันโดยใช้ไตรโคเดอร์มาฉีดอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ เชื้อสายโรคพืชเข้ามาทำลายภายหลัง นะครับซึ่งก็อย่างที่ลุงเล็กได้อธิบายไปนะครับว่า ถ้าหากว่าเป็นโรคแล้ว พวก สารชีวภัณฑ์ต่างๆมันอาจจะไม่สามารถช่วยในการรักษาได้ 100% เราจึงควรที่จะใช้วิธีป้องกันก่อนนะครับใช้วิธีป้องกันรอบนี้หางแย้สวยนะครับหางแย้สวย นะครับหางแย้ผึ่งดีนะครับก็ร่วงหลังจากนี้ก็จะเริ่มร่วงนะครับเราก็ยังลุ้นกันต่อว่าจะมีเหลือติดผลผลิตมากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้นะครับต้นนี้อายุ3 ปีกว่าๆนะครับ ก็ติดผลผลิต รอบนี้ก็ติดดอกออกดอกเยอะนะครับออกดอกเยอะ ก็ มาเถอะครับมาใช้ หลอด สีม่วง ผสมผสานกับดักกาวเหนียวไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรใช้วิธี ล่อลงบ่อปลาซึ่งไม่สามารถช่วยได้ เพราะล่อลงบ่อปลาแมลงเฉพาะบางส่วนเท่านั้นที่จะลงบ่อปลาหลังจากนั้นเขาจะเหลือเป็นแมลงที่ทำลายต่อนะครับ ก็ พี่น้องจะเห็นว่าแมลงเยอะแยะมากมายที่มาติดกับดักกาวเหนียวนะครับล่อมาทำลายซะ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะ สามารถลดสารเคมีลงได้เพิ่มความปลอดภัยแก่ ร่างกายและผู้บริโภค รวมทั้งสิ่งแวดล้อมนะครับช่วยกันนะครับช่วยกัน รอบนี้ออกเยอะรุ่นของเล็กนะครับ มีดอกไข่ปลามาอีกแล้วนะครับก็จะต้องให้คนงานขึ้นไป รูดทิ้งนะครับออกเยอะรุ่นนี้ไข่ปลาออกมาเยอะก็เรา เล็กคิดว่าจะใช้ไว้เฉพาะรุ่น หางแย้ละไข่ปลาไม่เอานะครับเพราะปริมาณที่ ดอกบานไปแล้วหางแย้ที่ออกแล้วก็น่าจะเพียงพอนะครับเพียงพอถ้าติดผลนะครับถ้าติด ก็เราก็ต้องลุ้นดูแลกันต่อไปประคบประหงมกันต่อไป นะครับสนใจสอบถามได้ที่ลุงเล็กดินดีนะครับ 0958426115 ปรึกษาทั้งเรื่องของดิน เรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ ปรึกษาได้ทั้งเรื่องของวิธีการกำจัดแมลงโดยวิธีการ ใช้หลอดล่อแมลงกับดักกาวเหนียวนะครับลุงเล็กก็พร้อมที่จะ ลุงเล็กไม่ได้ตั้งตนเป็นกูรูแต่ลุงเล็กพร้อมที่จะ ถ่ายทอดพร้อมที่จะนำพาประสบการณ์จากการทำงานทางด้านการเกษตร นำพาประสบการณ์จากที่ลุงเล็กได้ไปเดินทางทั่วประเทศในการอบรม เก็บเกี่ยวความรู้มาแลกเปลี่ยนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถสอบถามมาได้ที่ลุงเล็กดินดี 0958426115